ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไปเลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่าย จะเรื่องเซนหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ แค่กดเข้ามาเปิดหัวใจ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย
ยินดีต้อนรับสู่ช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ช่องที่จะพาคุณไปรู้เรื่องราวที่น่าสนใจในเวลาสั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องชวนคิดหรือแฝงข้อคิดดีๆ ทุกเรื่องที่เรานำมาเสนอจะทำให้คุณมองเห็นมุมมองใหม่ๆ ที่อาจเปลี่ยนชีวิตคุณได้ เตรียมรับฟังและค้นพบความหมายใหม่ในทุกเรื่องราวกับเราครับ
ตอนที่ 5 มีชื่อตอนว่า การแข่งขันทำแหนมหมูชิงแชมป์หมู่บ้าน เสียงประกาศจากลำโพงในหมู่บ้านดังก้องไปทั่ว ขอเชิญร่วมงานแข่งขันการทำอาหารประจำปี ปีนี้เรามีการประกวดทำแหนมหมูยอดเยี่ยม ใครที่คิดว่าแหนมหมูของตัวเองเด็ดที่สุด อย่าพลาด แซนได้ยินแล้วก็ตื่นเต้น แต่เมื่อมองไปที่แมวทั้งสองตัวที่นอนอาบแดดอยู่ เจ้าสวยพูดด้วยน้ำเสียงเรียบนิ่งว่า แซนเธอคิดดีแล้วหรือยัง การแข่งขันครั้งนี้ไม่ได้มีแต่ความสนุก แต่มันคือการเผชิญหน้ากับคำวิจารณ์ น้องมีตังรีบตอบเสริมด้วยน้ำเสียงสดใส ก็ยิ่งดีสิ พี่แซนจะได้พิสูจน์ตัวเองให้พวกนั้นรู้ว่าแหนมหมูของพวกเรานะไม่ธรรมดา แซนยิ้มบางๆ แซนก็ไม่แน่ใจหรอกว่า แซนพร้อมหรือเปล่า แต่ครั้งนี้แซนอยากลองสู้ดูสักตั้ง เมื่อวันแข่งขันมาถึง สนามแข่งแน่นขนาดไปด้วยชาวบ้านและผู้เข้าแข่งขันมากมาย ท่ามกลางเสียงหัวเราะและบรรยากาศคึกคัก แซนพบกับนายวุฒิพ่อค้าแหนมหมูมืออาชีพที่มีชื่อเสียงในหมู่บ้าน อ้าว นี่ไอ้หนุ่มมือใหม่เด็กเมื่อวันซืนเองนี่นา นายวุฒิหัวเราะเยาะ คิดว่ามีแมวสองตัวช่วยจะทำให้แกชนะได้หรือไง น้องมีตังกระโดดขึ้นบนโต๊ะของแซนทันที แล้วพูดเสียงดังว่า ก็ไม่แน่นะ บางทีแหนมหมูของพวกเราจะอร่อยจนทำให้นายต้องหงายเงิบก็เป็นได้ นายวุฒิสะดุ้งตกใจแล้วพูดขึ้นมาว่า เฮ้ย แมวพูดได้ เจ้าสวยเอียงคอเล็กน้อย พลางพูดด้วยน้ำเสียงที่สงบนิ่ง คำพูดบางครั้งก็บ่งบอกจิตใจคน หากเจ้ามั่นใจในฝีมือจริง ก็ไม่จำเป็นต้องดูถูกผู้อื่น แซนลูบหัวเจ้าสวยเบาๆ ขอบใจพวกเธอทั้งสองนะ แซนจะตั้งใจทำให้เต็มที่ กรรมการประกาศเริ่มการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันแต่ละคนเร่งมือผสมเครื่องปรุง ตำกระเทียมและคลุกเคล้าเนื้อหมูด้วยสูตรลับของตัวเอง แซนมีเจ้าสวยและน้องมีตังคอยสังเกตการณ์ แซน แซนใส่กระเทียมเยอะไปหน่อยนะ เจ้าสวยพูดเรียบๆ ใช่เลย แล้วก็อย่าลืมใบตองที่วางแบบแน่นๆด้วยจะได้หอมๆ น้องมีตังพูดเสริมอย่างกระตือรือร้น แซนพยักหน้า ขอบคุณนะ แซนจะลองปรับดูตามที่พวกเธอแนะนำ ในขณะที่แซนตั้งใจทำแหนมหมูของตัวเอง นายวุฒิเริ่มทำตัวโอ้อวด โชว์เทคนิคมัดใบตองอย่างคล่องแคล่ว และพูดประชดประชันว่า ดูไว้ มืออาชีพเขาทำกันแบบนี้ ไม่ใช่จับมั่วๆเหมือนใครบางคน เจ้าเด็กเมื่อวันซืน แซนไม่ตอบโต้ แต่ในใจกลับรู้สึกกดดัน แซนกำลังจะห่อแหนมหมูชิ้นสุดท้าย แต่จู่ๆใบตองที่เตรียมไว้กลับหมด เขามองไปที่เวลาที่เหลือเพียงไม่กี่นาทีด้วยความตกใจ เราจะทำยังไงดี แซนพึมพำ น้องมีตังกระโดดขึ้นบนโต๊ะ พร้อมพูดเสียงดังว่า พี่แซน ใจเย็นๆนะ เราทำแหนมหมูแบบที่ไม่ต้องห่อใบตองก็ได้นี่นา ใช้เป็นแหนมหมูคลุกไง เจ้าสวยเดินเข้ามาใกล้ๆ พลางพูดด้วยน้ำเสียงที่สุขุมและมั่นคงว่า บางครั้ง การเดินเส้นทางที่แตกต่าง อาจเป็นหนทางสู่ชัยชนะ แซนยิ้มรับ จริงสินะ ขอบใจพวกเธอทั้งสองมาก เขารีบเปลี่ยนแผนทันที ทำแหนมหมูคลุกด้วยเครื่องปรุงที่สดใหม่ โรยข้าวคั่วและสมุนไพร จนกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่วสนามแข่งขัน เมื่อถึงเวลาตัดสิน กรรมการเดินสำรวจและชิมแหนมหมูของผู้เข้าแข่งขันแต่ละคน นายวุฒิส่งแหนมหมูสูตรดั้งเดิมที่ห่ออย่างสวยงาม กรรมการพยักหน้าอย่างชื่นชม แต่เมื่อมาถึงแหนมหมูคลุกของแซน สีหน้าของกรรมการเปลี่ยนไปทันที นี่มันเป็นแหนมหมูรสชาติที่แปลกใหม่มาก เปรี้ยวกำลังดี หอมข้าวคั่วและกลิ่นสมุนไพรอย่างชัดเจน ชาวบ้านที่ยืนชมอยู่เริ่มซุบซิบ ดูสิ ของแซนดูน่าสนใจกว่าตั้งเยอะ ใช่ใช่แหนมหมูคลุกแบบนี้หากินยากนะ เมื่อผลการตัดสินประกาศออกมา เสียงปรบมือดังลั่น เมื่อชื่อของแซนถูกประกาศเป็นผู้ชนะ หลังจบงานแข่งขัน นายวุฒิเดินมาหาแซนด้วยสีหน้ากึ่งยิ้ม ไอ้หนุ่มคราวนี้ข้าคงประมาทเจ้าไม่ได้แล้วสินะ แซนยิ้มรับ ขอบคุณที่ทำให้ผมได้พัฒนาตัวเองนะครับ น้องมีตังหัวเราะเสียงใส บอกแล้วว่าพี่แซนของฉันไม่มีทางแพ้ เจ้าสวยมองท้องฟ้า แล้วพูดด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ชัยชนะครั้งนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อพิสูจน์ตัวเอง แต่เป็นบทเรียนว่า การปรับตัวและความตั้งใจจริงสำคัญกว่าการยึดติดกับกรอบเดิมๆ แซนลูบหัวแมวทั้งสองแล้วพลางยิ้ม ใช่แล้ว เจ้าสวยน้องมีตังขอบคุณมากนะ แซนทำได้ก็เพราะพวกเธอ และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แหนมหมูคลุกของแซนกลายเป็นอีกเมนูยอดฮิตที่คนทั้งหมู่บ้านพูดถึง และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้แซนสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆต่อไป เรื่องราวของแซนทำให้เราเรียนรู้ว่า ความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การชนะหรือแพ้ แต่อยู่ที่การกล้าลงมือทำและพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน แม้กระทั่งคำพูดเล็กๆจากเพื่อนร่วมทาง ก็อาจเปลี่ยนชีวิตเราได้ตลอดไป คุณเองก็ทำได้ แค่เชื่อมั่นและก้าวไปข้างหน้า อย่ายอมแพ้กับคำสบประมาท แต่จงใช้มันเป็นเชื้อเพลิงในการพัฒนาตัวเอง และบางครั้งความแตกต่างที่เกิดจากปัญหา อาจกลายเป็นจุดเด่นที่ทำให้คุณก้าวขึ้นมาเหนือใคร ก็เป็นได้ จากนั้น เรื่องราวของแซนเด็กหนุ่มผู้มุ่งมั่นและสองแมว ตอนที่ 5 ก็ได้จบลง โปรดติดตามตอนที่ 6 ในครั้งต่อไป
ถ้าคุณชอบเรื่องราวที่เต็มไปด้วยสาระมีข้อคิดและสอดแทรกแง่คิดแบบนี้ อย่าลืมติดตามช่องฟังแป๊บเดียวรู้เรื่อง ช่องที่จะทำให้คุณเข้าใจสาระและความหมายลึกซึ้งในเวลาเพียงไม่นาน ทุกเรื่องที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นนิทานเซนเรื่องข้อคิดมีสาระดีๆ อาจจะกระตุกความคิดและให้ข้อคิดดีๆที่คุณสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและแชร์ให้เพื่อนๆ เพราะแค่ฟังแป๊บเดียวคุณจะได้รู้เรื่อง ขอบคุณมากครับ
ฟังแป๊บเดียวได้เรื่องไปเลย สาระแบบเท่ๆเข้าใจง่ายง่าย จะเรื่องเส้นหรือเรื่องข้อคิด ทุกคำที่นี้ไม่เสียเวลา ทุกคลิปคือโลกใหม่ เปิดดูแล้วไม่เสียใจ แค่กดเข้ามาเปิดหัวใจ เตรียมตัวไว้ให้พร้อมเลย